สวัสดีครับทุกคนนะครับอ่าตอนนี้ผมอยู่ที่โคราชนะครับผมก็มา อ่ามาเช้ามาอบรมนะครับเนาะอบรมเกี่ยวกับตัวโซลาร์เซลล์นะครับนะก็โอเค ตอนนี้ใช้บริการนะครับ ที่ โฮเทล นะครับปันนะครับชื่อเพราะมากเลยนะครับเอาโลโก้ก็สวยนะครับที่นี่เขาติด ตัวชาร์จ ของของเรานะครับเนาะรุ่น สามสิบกิโลวัตต์นะครับตัวนี้นะครับรุ่นนี้นะครับ ใช้ผ่านแอปพลิเคชัน One Charge เหมือนกันนะครับ ก็ ก็อย่าง รถไฟฟ้าผมเนี่ย เอ็ม จี อี พี เนี่ยก็รับแรงไฟฟ้าได้ประมาณเมื่อเช้าเนี่ยชาร์จ เอ่อ เครื่องเป็นดีเครื่องของ เอ่อ อี วี Fast Charge อ่า Fast Track ที่สระบุรีนะครับแรงไฟสูงสุดได้แค่สามสิบประมาณสามสิบสี่ สามสิบสาม สามสิบสามจุดเก้านะครับแต่ตู้นี้เขารับ แรงไฟที่สามสิบกิโลวัตต์ใช่ไหมแต่ว่าแอป ตัวรถจริงๆเนี่ยรับแรงไฟได้แค่นี้เองนะครับ ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าประมาณยี่สิบเก้านะครับเนาะอ่า ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ปล่อยเขาชาร์จไปเดี๋ยวเรามารีวิวดูนะครับว่าที่โรงแรมปันเนี่ยเขาติดไว้กี่กี่เครื่องนะเขาติดไว้ให้บริการลูกค้าเนาะรวมรวมถึงเปิดเป็นสาธารณะให้คนข้างนอกมาชาร์จได้นะครับก็ทั้งหมด สี่ station นะครับสี่หัวด้วยกันเนาะก็มีสามสิบกิโลวัตต์หนึ่งหัวนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็เป็น เป็นยี่สิบสองกิโลวัตต์นะครับอ่าอันนี้ก็ ยี่สิบสอง เค นะครับ อ่า ยี่สิบสอง เค หนึ่ง หนึ่งเครื่องนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น อ่าไม่ใช่เครื่องอ่าไม่ใช่ไม่ใช่ที่อาบน้ำนะทุกคนไม่ใช่ shower นะ <laughs> บางคนบอกเฮ้ย shower หรือเปล่าไม่ใช่อันนี้ประมาณเจ็ด เจ็ดจุดสี่กิโลวัตต์ก็เหมาะกับเวลาที่เรามาพักกลางคืนนะครับก็มาชาร์จทิ้งไว้ยาวๆเนาะถนอมแบต คือการชาร์จเร็วอ่ะชาร์จเร็วมันก็ก็ดีเนาะเวลาที่เรามีธุระมันก็เหมือนเติมน้ำมันเราก็ต้องแบบอยากรีบเดินทางกลับใช่ไหมครับธุระแต่ว่ามันก็ทำให้แบตร้อนด้วยนะครับแบตเตอรี่ของรถอะร้อนนะครับนี่เราชาร์จช้าเนี่ยก็จะถนอมอายุงานของแบตนะครับประมาณนั้นนะครับ อันนี้เขาก็จะมีตัว เครื่องที่เป็น เอ ซี Fast Charge นะครับอีก ทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สาม สามหรือสี่เลยเราเดินไปดูกัน อ๋อนี่ของเนต้าต่างหากนะครับ อ๋อนี่เนต้าอย่างเดียวนะครับอันนี้อันนี้เนต้าอย่างเดียวนะครับ อ่ามีเนต้าต่างหาก อ่าแล้วก็ อ๋อดีมากเลยนะครับตัวนี้ นี่นะครับ ก็ใครอยู่แถวแถวขอนแก่นนะครับใช้อยากสนใจอยากติดตั้ง เครื่องชาร์จ ก็ติดต่อผมได้ครับอ่าแอม เดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับสวัสดีครับ